ก็ขอโอกาส หลวงปู่ ผู้เป็นประธาน พร้อมทั้งขอโอกาสคณะสงฆ์ ทุกองค์ทุกรูปที่เคารพ ก็เจริญพรคณะ อุบาสกอุบาสิกาเนาะ เรียกว่าอุบาสก โยมผู้ชาย อุบาสิกาคือโยมผู้หญิง วันนี้เรา ได้มารวมกัน เป็นคอร์สปฏิบัติธรรม แต่วันนี้เป็นวันเริ่มต้น เป็นวันเริ่มต้น แล้วก็ค่อยไป ไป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 เรื่อยๆ จนถึงสุดท้าย เรียกว่าจนถึงสุดท้าย ทีนี้คอร์สนี้ ก็มี พระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ ท่านมีอายุ 60 76 จะเข้า 77 แล้ว ท่านก็มีเมตตาต่อพวกเราลูกหลาน ได้มาร่วมด้วย ได้มาร่วมด้วย ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของหลวงปู่ที่มา เป็นครั้งที่สามแล้ว โอ้ อันนี้คือมีอายุมาก อายุรองลงมาก็คือ หลวงพ่อ อันนี้รองลงมาก็คือหลวงพ่อ หลวงพ่อมีอายุครบรอบ 60 ผ่านมาแล้ว เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกา ได้ 60 ขวบแล้ว ต่อมาก็เป็น หลวงพ่อ หรือท่านพระอาจารย์ก็ยังไม่ได้ถามชื่อท่าน อันนี้องค์นี้กับองค์นี้อายุพรรษาใกล้ไล่เลี่ยงกัน นะท่านอาจารย์มหาคมสอนก็ 51 อันนี้ก็ 51 50 โอ้ พรรษาก็ไม่ใช่น้อยๆท่านอาจารย์คมสอนก็ดีทั้งท่านอาจารย์องค์นี้ก็ดีแต่จะถามชื่อท่านทีหลัง ปีนี้ท่านมาร่วมด้วยเป็นคนกรุงเทพแต่มาอยู่ที่สุโขทัย ว่าอย่างนั้นแล้วก็พระเตาท่านอาจารย์มหา ตรงนี้ด้วยก็มา ร่วมด้วย ก็ให้พวกเราทุกคน อดทน เหมือนเดิม คำนี้ต้องใช้บ่อยๆอดทนด้วยมีความเพียรด้วยอันนี้ เราจะได้รู้อะไรเพิ่มเติมเสริมต่อ ในตัวของเราเองในการประพฤติปฏิบัติ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าไม่อดทนหรือไม่มีความขยันหมั่นเพียรอะไรแล้วก็คงจะไม่เกิด ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มาง่ายๆมันก็คงไม่ได้ เที่ยวนี้ โอ้ต้องหลวงพ่อก็คิดแล้วคิดอีก <laughs> คิดแล้วคิดอีกแม้แต่หลวงพ่อใหญ่ท่านบอกว่าอาจารย์สว่างหลายวัน <laughs> หลายวันจริงๆแล้วหลวงปู่ใหญ่ท่านบอกว่า จะเอารถมาพร้อมทั้งมีญาติโยมมาด้วย แต่ทีนี้บังเอิญท่านก็ อยู่ เพื่อจะได้ประชุมที่วัดหนองประพงเพราะว่าท่านเป็นพระผู้ใหญ่ จริงๆแล้ว15 16 17นี้จะต้องประชุมการเรื่องข้อวัดปฏิบัติภายในวัดประพงแล้วก็รับกฐินด้วย ก็เป็นนั้นว่าท่านก็เลยได้อยู่ที่วัดป่าอรัญญวาสีสาขาที่1อยู่ใกล้ๆวัดป่าพง ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่นั่นถึง2 พรรษาแล้ว ท่านก็เลยว่างั้นก็ไม่ต้องเอารถ นั่งเครื่องมาด้วยกัน ถ้าเอารถมา ก็ไม่แน่ว่าหลวงปู่ท่านจะอยู่กับเราครบหรือเปล่า เพราะอะไร <coughs> เพราะว่าถ้ามันหลายวันหลวงพ่อก็เลยให้ข้อคิด ไม่ใช่หลวงพ่อเป็นคนจัดการนะไม่ใช่ <laughs> ก็ให้ข้อคิดหลวงปู่ท่านว่าถ้าหลายวันหลวงปู่ก็อาจจะอยู่3 วัน 4 วันก็ได้ แล้วค่อยกลับ หรือจะเอาสุดท้าย ใกล้ๆจะเสร็จ3 วัน 4 วันแล้วค่อยมา <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนี้คือเอารถมา แต่ถ้านั่งเครื่องมาก็คงจะจบไปด้วยกันหรือมั้งที่นี่เนาะ ก็คงจะจบไปด้วยกัน ก็เป็นอันว่าคอร์สนี้ ก็คงจะ เหมือนเดิมคล้ายๆเหมือนเดิมนั่นแหละ การประพฤติปฏิบัติของเรา ส่วน หลวงพ่อก็คงจะค่อยๆเสริมเติมต่อไป ตอนเช้าเหมือนเดิมแบบไหน หลวงปู่ใหญ่ท่าน ก็จะให้ท่านกล่าว ธรรมะรับอารมณ์ตอนเช้า คือตี 5เรานั่งสมาธิสวดมนต์ทำวัดเสร็จเรียบร้อย ก็ กล่าวธรรมะรับอารมณ์ อันนี้คือเกริ่นเอาไว้ก่อน ส่วนต่อไป ช่วง ก่อนเที่ยง เราก็มาประพฤติปฏิบัติกัน ก็คงจะเป็นท่านอาจารย์มหา ก็จะได้ กล่าวธรรมะ อะไรเบ็ดเตร็ด ท่านมีหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่าง เล่าให้เราฟัง ถ้าเป็นชาดกเป็นเรื่อง เก่าแก่เป็น เรื่องเกี่ยวกับ พระพุทธเจ้าเดิมๆสมัยอยู่ที่ประเทศอินเดียเอาประเทศอินเดียก็แล้วกัน เผื่อท่านมีเรื่องโควิดทางอินเดียมาเล่าให้ฟัง โดยเฉพาะ เรื่องเกี่ยวกับนี่แหละโรคระบาด ที่มันเกิดขึ้นต้นกำเนิดอยู่ที่ไหนไม่ใช่เกิดขึ้นอยู่แค่ อิตาลีหรือเมืองไทยบ้านเราไม่ใช่ ก่อนนู้นอีกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ตอนยังท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะก็เกิดขึ้นได้ที่เมืองเวสาลี นั่นแหละว่างๆวันไหน ก็จะให้ท่านเล่าให้ฟัง นี่ช่วงก่อนเที่ยง ส่วนตอนบ่ายๆที่นี่ก็คงจะนิมนต์ท่านพระอาจารย์แสง ท่านกล่าวธรรมกถา หลวงพ่อก็จะค่อยเสริมเติมต่อไปมันจึงจะเป็นแสงสว่างนะ <laughs> ก็จะเป็นอย่างนั้นเสริมไป เสริมไปเสริมไป อย่างนี้เป็นต้นนะ สำหรับวันนี้นะทีนี้วันนี้เอา สำหรับหลวงพ่อนี้ก็หรือพระอาจารย์นี่ก็เหมือนกัน ท่านเพิ่งเข้ามา แม้ว่าจะเคยปฏิบัติมาก่อนก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรเราก็ปฏิบัติเพิ่มเติม มาเพิ่มมาเติมมาเสริมมาต่อ มาเรียนรู้ สิ่งเก่าหรือใหม่ก็แล้วแต่ ก็ให้ท่านอาจารย์ตั้งใจประพฤติปฏิบัติไปเรื่อยๆในเย็นวันนี้เดี๋ยวพา นั่ง สมาธิหรือนั่ง เพื่อจะให้เกิดสมาธินั่งทำสมาธิให้เกิดกับพวกเรา สมาธิคืออะไรคือความสงบแห่งใจ คือใจใสใจสะอาดใจดี ความสะอาด สมาธิแปลว่าความสะอาดแห่งใจ หรือความสงบแห่งใจ อย่างนี้เป็นต้น เราปฏิบัติเพื่อให้มันเกิด ให้มันเกิด ให้มันเกิดขึ้นภายในจิตในใจของเราใจของคนหรือสัตว์ทั้งหลาย จะไม่ค่อยสงบ จะปรุงแต่งจะฟุ้งซ่าน หลายๆอย่างวิตกกังวลอุปาทาน หงุดหงิดหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งคนและสัตว์ สัตว์โลกนี่แหละ ฉะนั้นเรามาฝึกเพื่อให้มันเกิดสมาธิก็ว่าเกิดสติก็ว่าเกิดปัญญาก็ว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นในการประพฤติปฏิบัติของเรานี่แหละ ฉะนั้น ท่านพระอาจารย์เราที่อยู่ที่นี่ก็เหมือนกันแหละก็ตั้งใจเอา อานาปานสตินี่แหละเป็นหลักเสียก่อน หลักกำหนดเสียก่อน หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ เดี๋ยวว่างๆก็จะพาสวดเรียกว่า อานาปานสติมีสติอยู่กับลมหายใจนี่แหละ หลายคนจะถามหลวงพ่ออันไหนดี อย่างไปเทศที่กรุงเทพพอเปิดปุ๊บถูกนิมนต์ทันทีกรุงเทพ2 เที่ยว3 เที่ยวแล้วหลวงพ่อนี่นะ โอ้คนกรุงเทพนี่ก็ปัญหาเยอะ โอ้ ถ้าว่าถามเท่านั้นละกองขนาดนี้เลย ถามหลวงพ่อนะ อันไหนดี ยุบหนอพองหนอดีไหมอรหังสัมมาดีไหมหรือสัมมาอรหังหรือพุทโธมันดีพอกำหนดแล้วมัน โล่งเลยสว่างเลยเห็นนิพพานเลยว่าไปละทีนี้โยมจะเห็นเร็วจริงๆน่าจะเป็นอย่างนั้นนะก็ไม่เป็นไรถามได้ก็ตอบให้ได้ด้วย นะ ก็ตอบไปอย่างนั้นแหละ จริงๆแล้วก็ ไม่ได้ดีเกินกันยุบหนอพองหนอพุทโธอรหังสัมมาสัมมาอรหังดีอยู่ที่บุคคลผู้ที่ตั้งใจกำหนดจะกำหนดอะไรก็แล้วแต่ตั้งใจปฏิบัติตรงนี้แหละ ตรงที่เราตั้งใจนะตั้งใจดีๆท่านพระอาจารย์วันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตั้งใจดีๆ ตั้งอกตั้งใจทุกอย่างเทมันเอาไว้ทิ้งที่โน่นที่วัดเรา ตอนนี้มานี่เอาใหม่ ตั้งใจใหม่เลย วิ่งไม่เคยฉันในบาตรเอาลองดู ไม่เคยฉันคนเดียวก็ลองดูอย่างนี้ อันนี้ท่านแต่ก่อนท่านก็สองมื้อมาสองมื้อมาท่านอาจารย์มหาท่านก็มื้อเดียวได้ ฉันตอนไหนก็ได้ตอนเช้า7 โมงได้8 โมงได้ มีได้ ปฏิบัติได้ เมื่อปฏิบัติได้มันก็ได้เท่านั้นแหละมันก็ไม่ยาก อย่างนี้นะตั้งใจประพฤติปฏิบัติโอ้ยโควิดปีนี้ มันทำให้ คนได้ข้อคิดนะถ้าจะคิดเนี่ย มันให้ข้อคิดแก่คน นี่คือโลกมันไม่เที่ยงจริงๆมันไม่เที่ยง มันเป็นไปได้ อย่างนี้เป็นต้นไม่เที่ยงไม่เที่ยงแท้แน่นอน ปีนี้โยมทุกโอ้หลวงพ่อ นิมนต์มาจำพรรษาอยู่ที่สุโขทัยแล้ว หนีโควิดจากโน่นมา ไปอย่างนั้นนะให้หนีโควิดเมืองอุบล ให้มาจำพรรษาที่นี่ ว่าอย่างนั้นหลวงพ่อก็โอ้ชวนไปชวนมาชวนมาชวนไป เล่าให้หลวงปู่ใหญ่ฟังหลวงปู่ก็ไปเลยไป หลวงปู่สว่างไปว่าอย่างนั้น หลวงพ่อมีภาระเยอะ เยอะ หลายหลายอย่างไม่ใช่แต่หลวงพ่ออาจารย์มหาคำสอนก็เยอะหลวงพ่อก็เยอะเหมือนกันหลวงปู่ใหญ่ยิ่งเยอะด้วย โดยเฉพาะความรับผิดชอบ กับโยมแม่ โยมแม่96มีคนหนึ่งที่ต้องดูแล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  เย็นๆมาพากินน้ำร้อน เช้าๆมาไปฉันกับหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ใหญ่98ไปฉันข้าวกับหลวงปู่ใหญ่ พอได้พูดได้คุยอะไรต่างๆนานาชื่นอกชื่นใจขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้น กลับมาเราก็ถือ อันโน้นอันนี้มาติดไม้ติดมือ มาหาโยมแม่ มาว่ายังไงแต่ว่าโกหกก็ใช่อยู่นะแต่ว่ามันเป็นกุศโลบาย อันนี้ขนมนะอันนี้นมเปรี้ยวนะอันนี้อันนี้อันนี้นะ หลวงปู่ใหญ่ฝากมาให้เรากินให้หมด <laughs> ว่าอย่างนั้นโอ้โยมแม่ก็กินเอากินเอาเพราะว่าของหลวงปู่ใหญ่เอามาให้ก็ฝากมาให้ที่แท้ไม่ได้เราจับมาเอง <laughs> อย่างนี้เป็นกุศโลบายเป็นกุศโลบายจะให้คนเฒ่าคนแก่มี จิตใจชื่นขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือสองอย่างนี้ต้องดูแล คอร์สหน้า3 วันแต่คอร์สต่อไปยัง <laughs> ยังไม่ว่านะเอา2คอร์สนี้ก่อนคอร์สนี้7 วันคอร์สต่อไป3 วัน แต่คอร์สข้างหน้าเอาไว้ก่อนนะ ต้องดูแล2พระองค์นี้ดูก่อน <laughs> อย่างนี้เป็นต้นต่อจากนี้ไปก็ตั้งใจเนาะนั่งปฏิบัติภาวนาสักระยะหนึ่ง และก็จะให้ท่านเต๋า พาทำวัดสวดมนต์เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็บท สวดต่างๆสัก 2-3 บทก็พอเดี๋ยวจากนั้นก็ให้หลวงปู่ใหญ่ท่านกล่าวธรรมกถาก่อนที่เราจะกลับไปหลับไปนอนกันนะ อ๋อ เดี๋ยวก่อน <coughs> ตั้งใจ พระสงฆ์เรานั่งหันหน้าไปทางพระประธาน ได้เวลาแล้วก็จะลั่นระฆัง